พื้นที่ของอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับเขาบอกว่ามีการเร่งช่วยเหลือหนุ่มพิการที่บกพร่องทางด้านสภาวะจิตใจวัย 18 ปีครับให้ได้ทำบัตรประจำตัวประชาชนครั้งแรกในชีวิตหลังคุณพ่อคุณแม่แยกทางแล้วก็ทิ้งให้ตายายที่รับจ้างเฝ้าสวนดูแลตั้งแต่อายุ 6 เดือนครับ นายวิสุทธิ์จรบุรีปลัดอำเภอแม่แตงพร้อมด้วยนายบุญยฤทธิ์ นิปวนิชหัวหน้าศูนย์บริหารการทะเบียนภาค 5 สาขาจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่หมู่ที่ 18 ครับบ้านหนองพึ่งตำบลอินทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับหลังได้รับการร้องขอจากนายศรีวัยศรีธงชัยอายุ 18 ปี ว่ายังไม่เคยทำบัตรประจำตัวประชาชนมาก่อนทำให้เสียโอกาสในการเข้าถึงสวัสดิการต่างๆตามนโยบายของรัฐครับเพราะว่าพ่อแม่แยกทางกันและก็ทอดทิ้งให้นายศรีวัยอยู่กับคุณตาคุณยายครับที่เป็นบุคคลไร้สัญชาติมาตั้งแต่อายุ 6 เดือน
จากการตรวจสอบข้อมูลและเอกสารหลักฐานต่างๆพบว่านายศรีวัยนั้นเป็นผู้พิการที่มีความบกพร่องด้านสภาวะจิตใจมาแต่กำเนิดค่ะและเป็นบุคคลสัญชาติไทยที่ไม่เคยทำบัตรประจำตัวประชาชนมาก่อนซึ่งจากนี้ได้เตรียมดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้าจากนั้นนายศรีวัยสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนไปทำบัตรประจำตัวคนพิการรวมทั้งเข้าถึงสวัสดิการหรือว่ามาตรการช่วยเหลือต่างๆตามนโยบายของรัฐต่อไปได้ซึ่งน่าจะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระให้กับคุณตาคุณยายที่ดูแลนายศรีวัยลงได้ในระดับหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมครับอย่างไรก็ตามที่ผ่านมาครับเมื่อไปติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอทำบัตรประจำตัวคนพิการครับก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนอีกทั้งเคยไปติดต่อสอบถามเพื่อจะทำบัตรเมื่อหลายปีก่อนตั้งแต่ที่ยังเป็นเด็กชายแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับเพราะต้องให้พ่อของนายศรีวัยมาแสดงตัวรับรองแต่พ่อของนายศรีวัยครับต้องโทษจำคุกอยู่จนถึงปัจจุบันครับทำให้ตากับยายเข้าใจว่าไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะฮะจึงปล่อยเลยตามเลยมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
อืม